ที่ภูเก็ตบ้างดีกว่าทำไมช่วงนี้มันมีข่าวแต่ว่าชาวต่างชาติทำร้ายคนไทยคุณจอยที่ภูเก็ตเนี่ยนะฮะ
อืม โอ้ ต่อเนื่องเลยนะคะ
เออล่าสุดเป็นคนขับตุ๊กตุ๊กถูกผู้โดยสารชาวต่างชาติทั้งบีบคอ
อืม อุ๊ย
ทั้งตบเพราะ
ค่ะ
บังคับให้คนขับตุ๊กตุ๊กทอนเงินเขาคือค่าโดยสารอ่ะมันปืระมาณสี่ร้อยบาทแต่คนขับตุ๊กตุ๊กเขายืนยันว่าชาวต่างชาติคนนี้ให้แบงค์ร้อยเข้ามา
อ ม อืม
แต่ชาวต่างชาติอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าให้แบงค์พันมาหรือเปล่าก็เลยพยายามที่จะมา
อ๋อค่ะ
บังคับให้คนขับตุ๊กๆอ่ะคืนเงินเขา
ค่ะ
จนเกิดเป็นภาพเหตุการณ์แบบนี้ไปชมพร้อมกันเลยครับ
Give me my money now. Give me my money now. Give me my Give me money. Give me my money.
Hey, you pay hundred baht.
No, I didn't. I know on my mum's life I didn't. Give me money.
นี่ครับเป็นคลิปที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนำมาโพสต์เอาไว้นะครับเป็นภาพจากกล้องในรถตุ๊กๆความยาวประมาณหนึ่งนาทีพร้อมเล่าเหตุการณ์นะครับมีเนื้อหาใจความว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ
เออ
ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาหลังจากที่คนขับรถตุ๊กๆคันนี้ไปส่งผู้โดยสารที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่หาดกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับคิดค่าโดยสาร สี่ร้อย บาทแต่ชาวต่างชาติคนนี้คือคนขับตุ๊กๆเขาอ้างว่าชาวต่างชาติอ่ะให้แบงค์ร้อยมานะ ให้แบงค์ร้อยมาแล้วมาหาว่าตัวเขาจ่ายแบงค์พันคนขับก็เลยบอกว่าให้ไปตกลงกันที่โรงพักก็ถูกทำร้ายทั้งบีบคอและถูกตบจนเสียขวัญนะครับจึงอยากขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากให้เรื่องนี้ไปถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ด้วยแน่นอนนะครับว่าคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของชาวต่างชาติรายนี้แล้วก็มองว่าทำไมช่วงหลังพื้นที่ภูเก็ตเนี่ยเกิดเหตุที่คนต่างชาติทำร้ายคนไทยอยู่บ่อยครั้งล่าสุดทีมข่าวตรวจสอบข้อมูลกับทางโรงพักกะรนนะครับพบว่าผู้เสียหายคือคนขับตุ๊กๆชื่อคุณอับดุลเลาะห์ส่วนชาวต่างชาติคนนี้ชื่อมิสเตอร์ลุกสัญชาติอังกฤษนะครับมาจากพื้นที่ป่าตองเพื่อมาส่งที่โรงแรมวรบุรีตำบลกะรนแล้วก็มีปากมีเสียงกันเพราะชาวต่างชาติคนนี้เขาอ้างว่าเขาจ่ายแบงค์พันให้กับคนขับตุ๊กๆนะฮะแล้วต้องการให้ทอนเงินอ่ะค่าโดยสารสี่ร้อยเขาก็คิดว่าต้องทอนหกร้อยถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่คนขับตุ๊กๆเขาบอกว่าชาวต่างชาติคนนี้ไม่ได้จ่ายแบงค์พันแต่ยื่นแบงค์ร้อยมาให้
อ้อ
สุดท้ายพอไม่มีการทอนเงินการมีการโต้เถียงกันก็เลยเข้ามาทำร้ายคุณอับดุลเลาะห์คนขับรถตุ๊กๆแล้วก็หลบหนีไปนะครับหลังจากเกิดเหตุคนขับตุ๊กๆก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแพทย์ให้ความเห็นว่าได้รับบาดเจ็บที่แก้มซ้ายผู้เสียหายก็เลยนำใบของแพทย์เนี่ยมาแจ้งความแล้วจากการสืบสวนเนี่ยทราบว่าขณะนี้ผู้ก่อเหตุหนีไปนะครับไปที่กระบี่ตำรวจอยู่ระหว่างประสานงานเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
อืม โอ้ ความจริงอยากรู้เลยกล้องวงจรปิดที่เห็นภาพชัดๆหรือเปล่าตอนที่เขายื่นแบงค์มา
เออใช่
ว่าเป็นแบงค์อะไรกันแน่นะคะเพราะถ้าให้แบงค์ร้อยอ่ะ
ครับ เออ
ก็ต้องจ่ายเพิ่มสิ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมจะเอาทอนได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวรอตามตัวดูนะคะ
อืม